สวัสดีครับบ่าวบอยคนใช้ Channel ครับผมพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องเขาดงครับเลาะเบิงเห็ดครับผมพี่น้องครับ มาเลาะเบิงเห็ดครับผมพี่น้องว่าสิมีบ่ครับผม มื้อนี้คุณยายไผ่เสือมาแกล้งขาดแม่เลครับน้องฟางครับแล้วก็พี่ห้อยดินที่อีสานครับมานำกันบูนครับ เขาอีกดงนึงครับผมพี่น้อง ขึ้นหนักขึ้นหนักครับผมพี่น้องครับ YouTube ลง YouTube บ่ได้ครับเพิ่นสแปมพี่น้อง ติดลิขสิทธิ์ครับผมพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวบอยนี่เด้อครับ ฝากพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวบอยคนใช้ Channel นะครับผม มาเบิ่งเห็ดนำกันครับผมพี่น้อง นี่ นี่งามๆครับผมพี่น้อง เห็ดตับเต่าครับพี่น้องครับ นี่เนาะ ลองสู้ สวยๆครับสวยๆ อ้ายมีมีอ้าย มีอยู่บ่ เอ้ามันบ่เกิดบ่ ไปเบิ่งนำกันอีกครับผมพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ มึงบ่าวบอยเพิ่งเขามาครับผมพี่น้อง เขามากระโดนเติบเวลาครับผมพี่น้องแม่นเพิ่งเขามาครับ พี่น้องดอกเห็ด เห็ดดอกหนึ่งครับผมพี่น้องเห็ดตับเต่าเบิ่งหน่อไม้พี่น้องครับ หน่อไม้หน่อบักย้ายหนึ่งครับผมพี่น้อง นะครับ หน่อแบบใหญ่เลยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมพี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจในเด้อครับพี่น้องผม หมุนยากครับผมพี่น้องนี่จะปลาหกหกครับ เดี๋ยวเบิ่งหน่อใหม่ก่อนครับผมพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ย่างออกไปข้างนอกครับผมพี่น้อง เขามาเลิกเติบแล้วครับผม มาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ได้เห็ดดอกหนึ่ง <laughs> เห็ดดอกหนึ่งหน่อไม้หน่อหนึ่งครับผมพี่น้องครับ เห็ดขมกับบ่เห็นพี่น้องครับ เคยได้กับบ่มีครับผมพี่น้องหมดสุดบ่ครับผม ถ้าฝนตกแห้งๆก็สิมีอยู่ดอกครับผมพี่น้องครับ ฝนทรงเพิ่นให้เพิ่นเกิดใหม่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปหาพี่ห้อยดินครับ เพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่หาหกดอกว่าซั่นครับบ่รู้ว่าเห็ดหยังครับผมพี่น้อง ติดตามกันครับผม พี่ห้อยดินเพิ่นว่าเพิ่นได้เห็ดผึ่งว่าซั่นครับพี่น้อง มาบ่อยกระหมุนมานี่ครับโอ้เห็นดอกหนึงครับ หมุนครับผมหมุนหมุนหมุนพี่น้อง นี่ครับผมดอกเห็ด ไม่รู้ว่าเถาไปครับ โอ้ยังบ่เถายังบ่เถาครับผม งามอยู่ครับงามอยู่ ดอกที่สองแล้วครับผม เบิ่งน้ำกันอีกครับผมพี่น้องครับ เพื่อใดเพื่อหมานครับนะครับผม ว่าหมุนกับบ่ได้ครับผมพี่น้องหกแห้งครับ เบิ่งน้ำกันอีกครับ มาครับผมพี่น้องมาเบิ่งของกระตาพี่ห้อยดินครับเพื่อว่าเพิ่นได้เห็ดครับผมพี่น้อง
เฮ็ดผงข้าม
เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งท่ามเห็ดตับเต่าครับผมพี่น้อง โอ้เนาะเอาบ่มาเนาะไอ้ นี่ดอกนี้งามแท้
ลักเขา อ๋อ
ได้สามดอก
มันลักของหมอบะ
เกิดการลัก เกิดการลักของกันขึ้นแล้วพี่น้อง
บอกมั่วหัวมวนหยอกกันอยู่พี่น้อง หาบ่ได้มันลักของหมอบะ
พุ่นน่ะอายอายฟังหน่อยเนาะแทงไปฟังมันเคยมี อิสาพี่น้องอิสา อิสาครับ พี่ห้อยดินได้หลาย
ได้พวกแกงดิ
โอ้ ลูกปลาขาบนี่ มันเกิดน้ำมันก็ขายนี่ละไอ้นี่
พวกแกงดีครับถ้าสิเขาไปหุ่นอีกอยู่ว่ามันที่ใส่
บ่ฮะ
พ่อแม่แหล่เพิ่นกระมวลน้ำเฮาบ่ได้ที่ล่ะ
โอ้เพิ่นมาบ่ได้ดอกเป็นแนวนี้
มันไปเคลียร์กันเฮ็ดโถ เป็นนี่พี่น้องเอ้ย แถวนี้
เฮ้ยพี่น้อง
ขอแท้บ่
ท้อแท้เลยสิ้นหวังพี่น้องผม นี่นี่นี่มันอยู่น้ำข้างๆอะไรมันเกิดน้ำข้างๆ เขาก็สิเอาแล้วว่าจัก
ไปเถอะ
ออกเมื่อดอก ไปบ่ต้องไปพุ่นดอก
ไปใช้ทัน
พุ่นออกไปพุ่นไปทางพุ่น
ไปที่ไหน
ไปย่างก่อนย่างก่อน ช่างบ่พอแน่นอนอยู่นี่เนาะ เจ้าก็หาคือกันนะของห้องแตกดงแตกบ้าน ว่าจะได้เห็ดผึ่งขมพี่น้อง บ่ได้จ้อยครับ แม่ค้าเพิ่นสั่งครับ เห็ดผึ่งยูค่าครับ กิโลละสี่สิบบาทครับพี่น้อง รับบ่อันว่าซะ เห็ดผึ่งขมครับ บ่มีพอดอกครับพี่ห้อยดีได้สองดอกว่าจักคำในกระตาบ่าวบ่เห็นอยู่
สองดอก
ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมครับเป็นกำลังแรงใจครับให้ช่องของบ่าวบอยคนใช้ชาแนลครับพี่ฮอดินที่อีสานครับ ฝาก
ขอบคุณเด้อครับ
ฝากพี่ตอนน้องเป็นกำลังแรงใจให้มือสุขผู้สุขคนเด้อครับผม สู่เวียกสู่งานอยู่ ให้หมดสินหมดหนี้เด้อพี่น้อง
ไปทางไหนฮะนี่ นี่บ่
เลี้ยวฝาสิ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับ ขอมีน้องอยู่ดีมีแห้งครับผมขออนุญาตนะเห็ดต่อก่อนครับผมหมุนหมุนครับผม <laughs> ทั้งหมดทดการ สวัสดีครับผม